สวัสดีครับท่านผู้ชมและนานานักตกปลานะครับ และผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกับน้าต้องเฒ่าชิงหลิว ชาแนลนะครับ วันนี้ก็มาครับคุณตาโชคครับ คุณตาโชคจะอยู่ด้านบนนู้นนะครับตาโชคนะครับนะครับ ยกมืออยู่นะครับ เราก็อยู่ด้านล่างนะครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อตกปลาเฒ่าชิงหลิวนะครับ ส่วนชิ้นเกี่ยวก็จะเป็นไส้เดือนนะครับ วันนี้ พันเทพเลยไส้เดือนนะครับ ก็มารับชมกันครับว่า เรามาหมาย เขื่อน หรือ หมายเขื่อนน้อยนะครับ หรือเขื่อนลำน้ำเซินนะครับ วันนี้เราจะมีแต้มไหมครับ เมื่อสักครู่ก็ดึง ทุ่นจมลิฟเลยครับ สับไม่ติดนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกัน ก็มาลุ้นกันครับวันนี้ เพราะเรามีเวลาไม่มากนะครับ มีเวลาแค่ ประมาณบ่ายโมงนะครับ ก็จะได้กลับบ้านนะครับ ก็มารับชมกันนะครับสำหรับนานาท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปลุยกันเลยครับ ลุยกันต่อเลย เดี๋ยวไปเอาขนมปังกับตาโชคสักแผ่นครับ ขนมปังมาปะ ขนมปัง เนี่ย แดดลงตรงหน้าพอดีนะครับ แดดส่องลงตรงหน้าพอดี แต่โชคได้2แต้มแล้วนะครับ โชคหมานนะครับเรายังไม่หมานเลย <laughs> ต้องไปยืนเฝ้าอีกคันนั้นแหละ กินอยู่คันเดียวอะสิ2 โลได้ป่ะไอตัวที่ได้มาที่หลังเนี่ยได้เนาะ น่าจะกว่าด้วย ลืมเอาตาช่างมา กี่โมงกันนะตา ฮะ4 โมง4 โมง4 โมงเช้าอ่ะ ป้าดดู
ขวามันบ่
เดี๋ยวละ
มันบ่
เดี๋ยวละ
มุมขวาทางเฮาน่ะ มันลึกกว่านั้นสิน้ำ
อันนี้ดึงขึ้นมาตั้งเยอะด้วย
โอ้ขี่กระเดือนขอด
นี่ น้ำขึ้นมาฮอดที่เลย
น้ำขึ้นสิ เขาปิด เขาเปิดบ่แห้ง นี่ เอาขี้กระเดือนขอดไปใส่ลงก็หาได้
ยกไปเลย
ฮะ
ยกไปเลย
หมดซะล่ะ
แล้วมดมันกินมันแหละ
บ่
ยกไปเลย
เอาไปใส่อัน ในกระป๋องเฮาพุ่นเนาะ
มดที่บกกินมัน นี่มดกินมันแท้ละ
เดือนขอดเดือนขอด
คันใหญ่กดยวบคันน้อยกดยวบ จังไดจักสิกินคันใด
Oh my god.
มือไปจับคันใหญ่คันน้อยยุบยุบลงจะ มือไปจับคันน้อยคัน ใหญ่ยุบลงมา กดพร้อมกันรูปปล่อยแล่นเนี่ย โดนโดน โดนโดน มาแล้วครับแต้มแรกของเรา ประมาณแต้มแรก ฮะ วัดขาด วัดขาดเนี่ย นะครับแต้มแรกกระชังได้ลงน้ำนะครับ อันเล็กมีอาการอีกแล้ว ยุบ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 อีกแล้ว แต่ไม่กดสักที กดก็ไม่กดจะถอนก็ไม่ถอน ตอกและถอนก็สับไม่ติดอีก สับก็ไม่ติด เพราะว่ามันกด แต้มที่สองมาแล้วแต้มที่สองมาแล้ว สวิงก็ไม่ได้ประกอบ สวิงก็ไม่ได้ดึงไว้ ครับแล้ววันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของเราอีกแล้วนะครับ ของทริปนี้นะครับ ก็ทริปนี้ก็ มากับคุณตาโชคนะครับ ก็ ไม่แห้วครับ ไม่แห้วทั้งสองคนนะครับ ก็ ผมก็ได้ปลา 2แต้มนะครับ ตาโชคก็ได้ปลา4แต้มนะครับ ก็เป็นปลากาดำหรือปลาเพี้ยนะครับ ทางภาคอีสานนะครับ ก็วันนี้ก็ท่านใดที่ชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ น้าต้อง ฒ.ชิงหลิว ชาแนลนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วสำหรับ ทริปหน้านะครับ ก็จะมีกิจกรรมด้วยนะครับทริปหน้าจะมีกิจกรรมนะครับ เพราะว่า ผู้ติดตามเราใกล้จะ ถึง จุดแล้วนะครับใกล้จะถึง พันแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะแจ้งทางเพจแล้วก็ทาง Facebook นะครับ อีกทีนะครับว่า จะมีกิจกรรมอะไรแจกอะไรนะครับ ก็ ผมเล่นชิงหลิวก็คงจะเป็นคันชิงหลิวนะครับ แต่ว่า ยังไม่บอกครับว่า เป็นคันชิงหลิวแบบไหนนะครับ และยี่ห้ออะไรยังไม่บอกนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าเราประสบความสำเร็จครับกับเหยื่อตกปลาเฒ่าชิงหลิวนะครับ ก็ฝาก พี่ๆน้าๆไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ มีแต่คนทำเหยื่อนะครับ เราก็เลย ไม่ค่อยได้ขายนะครับ งบ การออกหมายก็น้อยลงนะครับ ก็ เลย ไม่ค่อยได้ออกหมายเท่าไหร่นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมกับคุณตาโชคนะครับ ก็ ขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันอีกคลิปหน้าครับ